สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily ในช่วง Star Wars Day กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาร์ธเวเดอร์มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับอย่างที่เราทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าดาร์ธเวเดอร์เนี่ยเป็นมือปราบเจไดที่แสนจะโหดนะครับแล้วก็แสนจะเก่งอีกด้วยของจักรพรรดิพาพาทีนโดยที่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะครับได้สู้และเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยมามากมายนับร้อยนับพันศพแล้วสังหารเจไดและทหารฝ่ายกบฏไปนับไม่ถ้วนแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าดาร์ธเวเดอร์เนี่ยเคยมีศัตรูคนที่กลัวมากที่สุดคนหนึ่งเป็นแค่นักล่าค่าหัวธรรมดาเนี่ยแหละครับเท่านี้คงอาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าคนอย่างดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะจะมากลัวอะไรกับแค่นักล่าค่าหัวธรรมดาซึ่งนักล่าค่าหัวคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า สตาร์ไซค์ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับมันมาจากหนังสือ comic เรื่อง Star Wars Tales ฉบับที่ 4 ครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับเหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยนะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยต้องการที่จะหานักล่าค่าหัวครับเพื่อไปตามล่าแล้วก็จับตัวฮานโซโลกับเลอามาให้เขาซึ่งดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะครับเขาจะมี list ครับ list ที่เป็นนักล่าค่าหัวคนโปรดของเขาซึ่งมันมีนักล่าค่าหัวคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าอาวารุทาครับเราเรียกด้วยคนนี้ฝีมือเนี่ยเก่งกาจมากไม่เสียเวลานะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ได้เรียกตัวเขามาแล้วก็กำลังจะมอบหมายภารกิจให้นะครับแต่ไม่ทันไรอาวารุทาร์กเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มเปิดฉากปาระเบิดไปที่ประตูยานของดาร์ธเวเดอร์นะครับเพื่อปิดทางเข้าออกไม่ให้ใครเข้ามาหรือไม่ให้ใครออกไปได้ดาร์ธเวเดอร์ก็งงนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่ทันไรครับเขาก็ได้ชักใบมีดที่มันซ่อนอยู่ในแขนเขาออกมาแล้วก็ได้โจมตีไปที่ดาร์ธเวเดอร์ซึ่งการโจมตีครั้งแรกของเขาเนี่ยครับดาร์ธเวเดอร์กันได้อย่างสบายๆเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นแค่การโจมตีหลอกๆครับเขาเนี่ยได้กระโดดตีลังกาไปข้างหลังดาร์ธเวเดอร์แล้วฟันเข้าที่หลังอย่างจังๆเลยนะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าต่อสู้กันอย่างดุเดือดมากๆและสมน้ำสมเนื้อสุดๆทาร์กเนี่ยนะครับได้เตะก้านคอเข้าที่ดาร์ธเวเดอร์ดาร์ธเวเดอร์กระเด็นติดกำแพงไปเลยซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะครับก็ได้เข้าฟัดกันอย่างนัวเลยไม่ต้องมีดาบไม่มีอาวุธแล้วเป็นมือเปล่าเนี่ยซัดกันเลยซึ่งพอดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะครับเห็นว่าฝีมือสูสีกันมากเลยเขาพยายามเนี่ยนะครับจะใช้ความกลัวในการสร้างจุดอ่อนให้ทาร์กนะครับแต่ทาร์กกลับนำความกลัวนั่นนะครับสะท้อนกลับใส่ดาร์ธเวเดอร์นะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยพอได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของทาร์กแล้วเนี่ยเขาก็ได้เห็นนิมิตครับว่าทำไมทาร์กมันถึงโกรธแค้นอะไรขนาดนี้ทำไมมันถึงมีแรงอาฆาตที่แรงพอๆกับเขาเลยซึ่งดาร์ธเวเดอร์ก็จะได้เห็นนะครับไปถึงอดีตของเขาว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นนักล่าค่าหัวอาวารุทาร์กเนี่ยนะครับเขามีชื่อว่าสตาร์ไซค์มาก่อนครับซึ่งสตาร์ไซค์เนี่ยก็เป็นแค่ alien species ธรรมดาที่อยู่กันอย่างสงบสุขเนี่ยนะครับแต่ว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเนี่ยนะครับโดนพวกจักรวรรดิรุกรานแล้วก็ทำการฆ่าล้างสปีชีส์ของพวกเขาทั้งหมดเลยนะครับมีเพียงเขาที่เหลือรอดมาได้คนเดียวคือครอบครัวเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับไปหมดเลยซึ่งผู้ที่นำทัพจักรวรรดิมาครั้งนี้เนี่ยก็คือดาร์ธเวเดอร์เองครับเขาเลยจำดาร์ธเวเดอร์ได้ขึ้นใจแล้วก็ เก็บความแค้นที่สั่งสมมาเนี่ยรอจะลงกับดาร์ธเวเดอร์เขาเนี่ยนะครับได้ทำการดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็นจักรกลสังหารนะครับกลายเป็นไซบอร์กที่ติดอาวุธพร้อมกับความสามารถด้านการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งเลยครับซึ่งพอเป็นไซบอร์กเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถสร้างรูปลักษณ์หน้าตาตัวเองยังไงก็ได้ไงก็เลยเลือกที่ใช้ skin มนุษย์แล้วก็สร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นนักล่าค่าหัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เจอกับดาร์ธเวเดอร์อีกเพื่อที่เขาจะได้แก้แค้นเมื่อเวเดอร์ได้รู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเขาแล้วนะครับเขาก็ถึงกับช็อกไปนิดนึงเลยว่าโอ้โหคนคนหนึ่งมันมีความแค้นได้ขนาดนี้เลยเหรอด้วยที่เผลอเนี่ยนะครับดาร์ธเวเดอร์ก็เลยได้ลงมือครับใช้ดาบ lightsaber ของเขาเนี่ยนะครับตัดเข้าไปที่คอของทาร์กเรียกได้ว่าฉับเดียวนะครับหัวขาดกระจุยไปเลยซึ่งนี่แหละครับก็เป็นการปิดฉากนักล่าค่าหัวคนที่เรียกได้ว่าเป็นศัตรูที่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะครับกลัวมากที่สุดเลยไม่ใช่กลัวพลังการต่อสู้หรือ skill การต่อสู้ของเขานะครับแต่ว่ากลัวถึงจิตใจเขาที่มีแรงอาฆาตความแค้นความเกลียดชังความโกรธต่อเขาเนี่ยนะครับที่มันเยอะมากๆจนเขาตกใจไปเลยครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรานะครับหากสนใจเรื่องราวใดๆเกี่ยวกับ Star Wars สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับเราจะไปหามาเล่าให้ฟังวันนี้ผมเจษขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม May the Force be with you ครับขอให้มีความสุขกับการดู Comic World และ Star Wars Day นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ